สวัสดีครับ อยู่กันใน Relax in Heart Podcast นะครับ อยู่กับผมเหมือนเดิมนะครับฟิล์ม เนื้อหาที่เราจะคุยในวันนี้นะครับ ก็อยู่ในหนังสือวิถีท่านเล่าจื้อนะครับ ความสำเร็จแท้จริงย่อมมาจากก้าวแรกเสมอ นะครับ บทความเขาบอกว่าต้นไม้ใหญ่ที่คนโอบอ้อมนั้น เติบโตจากหน่อเล็กๆ แท่นสูงเก้าชั้น เริ่มต้นจากการถมดิน เดินพันลี้นั้นเริ่มต้นจากก้าวแรกครับ โอเค เดี๋ยวเราไปดูเนื้อหากันนะครับ ว่าเนื้อหาเขาจะว่าไงกันบ้างนะครับผม เนื้อหาเขาบอกว่าต้นไม้แม้ว่าจะมีขนาดใหญ่เพียงใดก็ตาม ก็ต้องเกิดมาจากหน่อหรือว่าต้นกล้าเล็กๆด้วยกันแทบทั้งสิ้น นั่นถือว่าเป็นธรรมชาติ ไม่ต่างจากการสร้างแท่นสูงเก้าชั้นที่ต้องเริ่มจากการสร้างฐานด้วยการถมดินซะก่อน จึงจะมีฐานที่มั่นคงรองรับน้ำหนักได้ดี ในการเดินทางเองแม้จะเดินเป็นพันเป็นหมื่นลี้ก็ล้วนจากการเดินก้าวแรกด้วยกันทั้งสิ้น การที่จะประสบความสำเร็จเองเนี่ยก็ไม่ได้ต่างกันเลย ก็ต้องเริ่มต้นเสียก่อน จึงจะก้าวไปสู่ความสำเร็จได้ บางคนเริ่มต้นไปแล้วอาจจะไม่ประสบความสำเร็จในคราเดียว อาจจะต้องพบกับความล้มเหลวหลายต่อหลายครั้งเลยทีเดียว จนกว่าจะพบความสำเร็จ ซึ่งนั่นต้องใช้ความมุมานะพยายามความอดทนเป็นอย่างสูง จึงจะทำได้ถึงขนาดนั้น แต่นั่นก็ยังดีกว่าบางคนที่วางวาดฝันทุกอย่างเอาไว้เป็นอย่างดี แต่กลับไม่เคยลงมือทำสิ่งใดเลย เป็นเพียง สร้างวิมานบนอากาศที่ไม่อาจเป็นจริงได้อย่างแน่นอน ตราบใดที่ยังไม่เริ่มก้าวแรกในการทำงานเสียที ก็ไม่ต่างจากการที่เราอยากว่ายน้ำเป็น แต่ ก็ไม่ยอมลงไปว่ายน้ำสักที นะครับ ต่อให้มีครูฝึกว่ายน้ำและเก่งแค่ไหน จะ ศึกษาเกี่ยวกับการว่ายน้ำมาอย่างดีแค่ไหน แต่ถ้า นักเรียนที่จะเรียนด้วยไม่ยอมลงไปว่าย ก็ไม่สามารถทำให้ว่ายน้ำเป็นได้อยู่ดี การลงมือทำเป็นเพียงหนทางเดียวที่จะนำทางไปสู่ความสำเร็จ ความสำเร็จทุกอาชีพทุกวงการมีการเริ่มต้นเสมอ ส่วนมากมักจะเริ่มต้นจากสิ่งที่รักแล้วก็ แล้วก็เริ่มทำเสียก่อนจึงจะดี เป็นการทำตามความรู้สึกของตนเอง แต่ก่อนหน้านั้นก็ต้องมีการวางแผนเป็นขั้นเป็นตอน ถึงแม้ว่าจะพบกับความล้มเหลว ไม่ได้เป็นไปตามแผนที่เราเตรียมเอาไว้ก็ตาม ก็ต้องสู้กันต่อไป ในการทำงานเองก็ไม่ได้แตกต่างกันเลย ต่อให้มีการวางแผนที่เลิศหรูเพียงใด ก็ไม่ได้หมายความว่า มันจะ ขออภัยด้วยนะครับ ผมอ่านผิดนิดนึง ต่อให้จะวางแผนที่เลิศหรูเพียงใด ก็ไม่ได้มีความหมายมากไปกว่านั้นเลย เพราะยังเป็นเพียงการวางแผน จะเห็นผลจริงจังก็ต่อเมื่อลงมือทำจนประสบความสำเร็จเป็นเรื่องเป็นราวขึ้นมา ผู้ที่ประสบความสำเร็จในการทำงานส่วนมากจะเห็นว่าเป้าหมาย วางแผนให้รอบคอบแล้วจึงลงมือทำให้เร็วที่สุด เพราะเชื่อว่าเริ่มเร็วเท่าไหร่ก็ยิ่งเข้าใกล้ความสำเร็จเท่านั้น การรีรอด้วยความลังเลเป็นเรื่องที่ไม่ควรทำเป็นอย่างยิ่ง เรื่องเหล่านี้เป็นข้อแตกต่างระหว่างผู้ที่ประสบความสำเร็จและผู้ที่ล้มเหลวอย่างเห็นได้ชัด ผู้ที่ประสบความสำเร็จย่อมลงมือทำทันที เมื่อแน่ใจว่าสิ่งที่คิดนั้นถูกต้องหรือว่ามีความเป็นไปได้ แต่คนที่ล้มเหลวนั้นจะเป็นคนที่กล้าๆกลัวๆไม่ยอมลงมือทำเสียทีปล่อยให้เวลาหมดไปอย่างน่าเสียดาย คนเช่นนี้อาจเรียกได้ว่าผู้ล้มเหลวทั้งที่ยังไม่ได้เริ่มเลยก็ว่าได้ การเริ่มต้นนั้นนับว่าเป็นสิ่งที่ดีไม่ว่าจะเป็นเรื่องของการทำงานหรือเรื่องของการใช้ชีวิต แต่ก็ต้องแน่ใจว่าสิ่งที่เลือกนั้นเป็นสิ่งที่ไม่ผิดศีลธรรม คุณธรรมและกฎหมายด้วย นอกจากนั้นต้องรู้จักการวางแผนอย่างชัดเจนทุกขั้นทุกตอน จนทำให้เชื่อว่าจะประสบความสำเร็จจริงๆ จากนั้นจึงค่อยลงมือทำอย่างเต็มที่เต็มความสามารถและไม่ท้อแท้ ใครๆต่างก็พูดถึงความสำเร็จที่กำลังจะมาถึง แต่น้อยคนนักที่จะคิดถึงจุดเริ่มต้นของสิ่งที่จะทำ จึงทำให้ความสำเร็จยังคงเป็นแค่ความฝันเท่านั้นเอง โอเคครับ บทความในวันนี้ก็ ถ้าจะพูดแบบง่ายๆเลยก็คือ ไม่ว่าคุณจะมีไอเดียดีแค่ไหน ไม่ว่าคุณจะคิดกับมันมากแค่ไหน สุดท้ายถ้าไม่ทำ ก็ไม่สำเร็จครับ สั้นๆเลยง่ายๆ อย่างผมก็ที่มาทำ YouTube Relax in Heart มันก็ไม่มีอะไรพร้อมเลยนะ มีโทรศัพท์เครื่องเดียว แล้วก็โหลดแอปบันทึกเสียงมาก็ ก็อัดเลย ก็ ก็ทำเลยครับ มันหลายหลายอย่างมันต้อง ต้องใช้ความกล้าทำทั้งๆที่ไม่พร้อมถามว่ามันห่วยไหมมันก็ ถ้าเทียบกับทุกวันนี้คุณลองย้อนไปดูคลิปแรกของผมเลยก็ได้ว่า อันนั้นผมอ่านอ่านเป็นสิบรอบ ลบอ่านแล้วลบอ่านแล้วลบเป็นสิบรอบเพราะกลัว หลายๆอย่าง แต่ตอนนี้ไม่ลบแล้วครับ ผิดพลาดผมก็ขอโทษในคลิปเลยอย่างเมื่อกี้ผมอ่านผิด ผมก็ขอโทษในคลิปเลยเมื่อผมเป็นคนคนนึงผมผิดพลาดได้อยู่แล้ว เมื่อคือมันผิดพลาดจากการไม่ได้ตั้งใจอะแต่ว่าไม่ผมไม่ซีเรียสผิดพลาดก็ขอโทษแล้วก็อ่านใหม่แค่นั้นเอง ฉะนั้นนะครับ อยากให้ทุกคนลองเริ่มลงมือทำในสิ่งที่คุณวางแผนเอาไว้ที่คุณรักอะไรก็ได้ ค่อยๆลงมือทำเดี๋ยวทุกอย่างมันจะดีขึ้นเองครับก้าวแรกสำคัญเสมอครับ นะถ้าคุณขาดก้าวแรกยังไงมันก็ไม่มีทางประสบความสำเร็จแน่นอน นะครับ ประมาณนี้ขอบคุณนะครับที่คอยติดตามกันแล้วพบกันใหม่ อี พี หน้าสำหรับวันนี้ Relax in Heart สวัสดีครับผม